โอเคถ้ามันถึง เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้ามันเจอหรือว่ามันใช่มันก็คงจะ ถึงเวลานั้นเองแหละ
แอบไปส่องแอปหาคู่ของเพื่อน
ของเพื่อนค่ะแน่นอนแต่ของเพื่อนเนี่ยเราช่วยได้
อา ใช่เป็นไงครับ
แต่ว่าชีวิตตัวเองช่วยไม่ได้ <laughs> จริงๆมันถือว่าเป็นการเปิดมุมมองใหม่ของเราเหมือนกันนะเพราะว่าที่ผ่านมาคือ ค่อนข้างจะไม่เปิดใจกับการแบบอะไรแบบนี้ แต่เพราะว่าด้วยตัวเราต้องก็ยอมรับว่าเป็นคนที่แบบคุยกับคนค่อนข้างยากด้วยอะไรเงี้ย ถ้าในรูปแบบของงานอย่างอื่นเราก็คือจริงๆอะยอมรับว่ามีคิดมาตลอดแต่ว่ามันอาจจะยังแบบเรื่องจังหวะเวลาหรือว่าหลายๆอย่างที่ มันก็คงยังไม่ใช่ตอนนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอยากทำอะไรจริงๆเราอยากทำแบบธุรกิจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่จริงๆจริงๆคิดอยากจะทำอยู่แล้วค่ะเคยคุยกับที่บ้านแต่ว่าอย่างที่บอกไปหลายๆอย่างมันก็อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้อือฮึ
ทำไมยังคิดว่าไม่ใช่ยังไม่ใช่ตอนนี้ที่สามมันคือหลายคนบอกว่าถ้าเราไม่ลงมือสักทีมันก็จะไม่ได้มีจุดเริ่มต้นสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
เออ
หนูไม่อยากตอบแบบสวยงามนะ <laughs> จริงก็คือดวงยังไม่ได้เอาไม่ใช่ <laughs> ไม่หรอกก็ด้วยหลายๆอย่างด้วยอะค่ะคือเราก็อยากทำอะไรในสิ่งที่แบบ เราสนใจจริงๆแล้วก็เราจะทุ่มเทกับมันจริงๆด้วย
เรายังนึกไม่ออกใช่ไหมยังคิดยังเจอยังไม่เจอตัวนั้นว่า
ใช่ใช่ค่ะใช่ยังไม่เจอตัวนั้นอือฮึ
อา เคยเช็กดวงบ้างไหมว่าเฮ้ย ควรทำธุรกิจอะไรแบบไหนยังไงอะไรเงี้ย
เอาพูดจริงๆเรื่องดวงมันก็ต้องมีดูบ้างแหละเนาะคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็ยังไม่ใช่จังหวะเวลาด้วยในตอนเนี้ยอือฮึ
อา จังหวะชีวิตของฐิสาตอนนี้เป็นไงบ้าง
โอเคค่ะโอเคเรื่อยๆ
เรื่อยๆเลย
<laughs> ค่ะ
ความรักก็ยังไม่มาสักที
ก็อาจจะยัง ไม่ <laughs> ไม่ลงตัวมั้งคะอ่าฮะคือไม่ใช่ว่าแบบที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าเป็นศูนย์เลยหรือไม่มีเลยขนาดนั้นมันก็มีเข้ามาบ้างมีคุยผ่านเข้ามาบ้างแล้วก็แบบ เอออาจจะผ่านไปบ้างแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบ
อา
ที่จะสามารถแบบพูดมาหรือว่าโอเคบางทีเราอาจจะแบบ มันก็คงยังไม่ได้แบบโอเคแน่ชัดว่าเอออันนี้แหละ
เป็นเพราะอะไรฐิสาทำให้ยังไม่เจอที่ใช่สักทีหรือว่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ค่ะ หลายๆอย่างเนาะมันคงยังไม่ลงตัวค่ะ
อืม ก็เลยแบบว่าก็คือแต่ว่ายอมรับว่ามีคนคุยตอนนี้ยังมีคนคุยไหม
อ๋อไม่หมายถึงว่าคือมันก็มีเข้ามาบ้างแล้วมันก็ออกไปอะไรอย่างเงี้ยใช่มัน
บ้างผ่านไปอย่างเงี้ยผ่านไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็ เราก็ไม่ได้ไปซีเรียสกับมันสักเท่าไหร่อะค่ะอ่าฮะ
เราโฟกัสมาเราไม่ได้โฟกัสเลยเหรอเรื่องนี้ที่สา
ก็ เอาอย่างนี้ใช้คำว่าไม่ได้ตามหาดีกว่าอือหือ
เหนื่อยไหมเวลาต้องโดนสื่อมวลชนซักบ่อยๆเรื่องความรักอะไรเงี้ย
ไม่หรอกเป็นเรื่องปกติเพราะทุกคนน่าจะโดนหมดแหละ <laughs> ใช่ไหม
<laughs>
ใช่ใช่แต่ว่าก็เข้าใจได้ว่ายังไงแต่ก็โอเคถ้ามันถึง เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้ามันเจอหรือว่ามันใช่มันก็คงจะ ถึงเวลานั้นเองแหละ
แอบไปส่องแอปหาคู่ของเพื่อน
ของเพื่อนค่ะแน่นอนแต่ของเพื่อนเนี่ยเราช่วยได้
อ่า ใช่เป็นไงฮะ
แต่ว่าชีวิตตัวเองช่วยไม่ได้
<laughs> ไปส่องดูแล้วเป็นไงบ้างประสบการณ์จากการที่แบบไอ้ยแบบส่องของเพื่อนดู
<laughs> ค่ะ ก็มันก็เป็นจริงๆมันถือว่าเป็นการเปิดมุมมองใหม่ของเราเหมือนกันนะเพราะว่าที่ผ่านมาคือ
อืม
ค่อนข้างจะไม่เปิดใจกับการแบบอะไรแบบนี้
อืม
แต่เพราะว่าด้วยตัวเราต้องก็ยอมรับว่าเป็นคนที่แบบคุยกับคนค่อนข้างยากด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ไปไหนตามที่แบบเหมือนตอบทุกรอบแหละ
อ่า อืม อืม
ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอือหือ
จริง คือไลฟ์แล้วถ้าถึงขั้นตอนนี้เราต้องอาจจะต้องปรับไลฟ์สไตล์เราไหม
ก็ เอาจริงๆก็ตอนนี้ก็เริ่มพยายามที่จะใช้ชีวิตมากขึ้น
ขึ้น <laughs>
คือตอนคือจริงๆก่อนหน้านี้มันด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยแล้วก็เหมือนเวลาเราไปไหนมาไหนก็จะไปกับที่บ้านตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอมันเจอโควิด
อ่า
ที่เหมือนตอบไปทุกครั้งอะมัน พอช่วงโควิดอะหนูไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆคือหมายถึงว่าแบบ เราค่อนข้างที่จะระวังเรื่องเนี้ยมากเป็นพิเศษด้วยเพราะว่าเอออยู่กับที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้แบบไม่ได้อยากออกไปไหนไม่ได้อยากเจอใครไม่ได้แบบอยากเสี่ยงอะไรพวกเนี้ยเนาะ มันก็เลยแบบมันก็เป็นช่วงจังหวะที่มันแบบ ปกติเราก็ไม่ออกอยู่แล้วแล้วพอแบบนั้นอยู่แล้วมันก็ใช่มันก็ยิ่งไปกันใหญ่อย่างเงี้ยแต่ว่าพอหลังจากนั้นเราก็เออถ้า
ก็ยิ่งไปกันใหญ่
ก็เหมือนแบบ เหมือนที่เขาแบบพูดกันว่าแบบเออสมมุติว่าแต่อันเนี้ยหนูไม่ได้ดูนะหมายถึงว่าแบบถ้ามีคนบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวปีนี้น่าจะเจอคนนู้นคนนี้แต่ถ้าเราไม่คิดจะเปิดเราไม่ไปเจอมันก็ไม่เจอถูกไหมคะอืมก็เลยแบบเออถ้าสมมติว่าเราไม่
อ่า
ได้เปิดใจหรือเราไม่ได้ไปไหนเลยมันก็คงแบบไม่ได้เจออะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอเคโอเคงั้น
จะออกมาใช้ชีวิตมากขึ้น
ก็เริ่มใช้ชีวิตมากขึ้น อือหือ
เพื่อมีเจอใครเขา
ก็ถ้าเจอก็เจอถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ยังไม่โฟกัสเหมือนเดิมยังไม่ได้คิดว่าไอ้ถึงวัยแล้วเพื่อนเริ่มมีกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถึงวัยแล้วมันก็ถึงอยู่แล้วล่ะค่ะ
<laughs>
<laughs> มันก็ถึงอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้แบบต้องไปซีเรียสว่าโอเคอายุเท่านี้ฉันจะต้องแบบนี้แบบนี้ไม่ได้ plan ขนาดนั้นแต่เพียงแต่ว่าเออถ้าเจอก็เจอถ้าแบบถ้าคุยแล้วโอเคก็คุยไปเรื่อยๆแล้วอนาคตเป็นไงก็ค่อยว่ากันแต่เพียงแต่ว่าณตอนนี้ก็อย่างเงี้ยนะคะ <laughs> อือฮึแต่ก็ happy ดี
งานตอนนี้นอกจาก
ค่ะ
ละครแล้วมีอย่างอื่น
ก็ โอเคค่ะที่คือเราอาจจะหายจากจอไปแบบสักพักใหญ่เลยอะไรเงี้ยแล้วพอตอนนี้มันได้ on สองเรื่องติดมันก็โอเคที่ แฟนๆอาจจะได้หายคิดถึงแล้วก็มันก็เป็นบทบาทใหม่ที่เขาจะได้เห็นเราด้วยค่ะ